แห่ยินดี พี่พีทแก้มบุ๋ม ไปบ้านพี่จุ๋มที่ลาวพร้อมทำพิธีนี้ เป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนต่างอิจฉาในความหวานและความโรแมนติกของฝ่ายชายสำหรับคู่ของแก้มบุ๋มปรียดากับพีทกันตพรที่ฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งทั้งคู่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้แฟนคลับเห็นบ่อยๆทำเอาหลายคนอิจฉาและยกฉายาให้พี่พีทเป็นพ่อไมโครเวฟกันไปแล้ว ล่าสุดทั้งคู่ได้ลงคลิปหวานเดินทางไปลาว เมื่อพี่พีทและแก้มบุ๋มพาพี่จุ๋มกลับไปเยี่ยมบ้านที่ประเทศลาว ซึ่งพี่จุ๋มนั้นเรียกว่าเป็นพี่สาวคนสนิทเปรียบได้กับสมาชิกครอบครัวที่อยู่กับแก้มบุ๋มมาจะสิบปีแล้ว โดยพี่จุ๋มคือพี่สาวคนสนิทแถมยังเป็นพี่เลี้ยงของสาวแก้มบุ๋มอีกด้วย อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่า จะขอพึ่งมาพี่พีทแฟนของหนุ่มแก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มก็ไม่ทำเพราะไม่อยากรบกวนกระทั่งสองปีหลังที่ทุกอย่างดีขึ้นมาก พี่จุ๋มรู้สึกดีใจกับแก้มบุ๋มและพ่อแม่ของแก้มบุ๋มมากที่วันนี้แก้มบุ๋มสามารถพึ่งพาตัวเองได้ พี่จุ๋มเผยว่าแก้มบุ๋มไม่เคยทิ้งพี่จุ๋ม แม้แก้มบุ๋มสบายพี่จุ๋มก็สบายไปด้วย และหากแก้มบุ๋มไม่มีพี่จุ๋มก็จะอยู่เคียงข้างไปตลอด อยู่กันแบบนี้ดีกว่าสบายใจกว่า และการเดินทางไปเยี่ยมบ้านพี่บุ๋มครั้งนี้ ทั้งคู่ยังได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญมัดข้อไม้ข้อมือตามความเชื่อของคนในพื้นที่อีกด้วย